สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER เกม EVA เจ้าเก่าฮะวันนี้อยู่เกม Roblox นั่นเองครับ อยู่ใน map บิวเรือนะ Build a Boat นะครับสร้างเรือนั่นเองครับ เราจะมาสร้างเรือกันเพื่อพิชิตสมบัติที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง ว้าว จะบอกว่าหลายๆคนนี่คือสร้างกันมาแบบอลังการงานสร้างนะแบบความคิดสร้างสรรค์นะรับรางวัลด้วยเสียงเพลงนะฮะมาเรามาลองกันเริ่มต้นดีกว่าผมเล่นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะขั้นแรกเราต้องสร้างอะไร ลองสร้างที่นั่งนะลองสร้างสร้างเขาเรียกว่า สร้างแบบเขาเรียกว่าสร้างพื้นที่ก่อนนะตรงนี้ผมผมสร้างนี้ อ่านี่ป้าป้าป้า โอเค อ่าผมสร้างตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมแปะเครื่องยนต์ข้างหลังครับ อันนี้คือเลือกเครื่องอะไรครับบอกใครใครทราบบอกผมด้วยผมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะฮะ นั่งหน้าเลยนะครับ ไม่เอาดีกว่าผมนั่งข้างหลังดีกว่านะฮะโอเค let's go ไป วู้ฮู้ ตึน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  เรือเอียงเลยครับเรือเอียง มาแล้ว เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ มีอะไรหลุด โอ้ฝั่งนู้นเราแบบตั้งข้างแบบสูงขึ้นข้างหนึ่งฮะโอ้แย่แล้วเรือเอียงเรือเอียง โอ้ไป let's go เราจะผ่านไปได้ไหมครับผมเรือเอียงกันมาถึงเรือเอียงกันเลยฮะ อ๋อ ผมเคยถึงไปไปถึงประมาณด่านนี้นะเคยไปไกลสุดประมาณนั้น เรามาดูครับรอบนี้เราจะไปไกลขนาดไหน ฮู้ฮู้อ๋อด่านแรกๆชิวๆ นะครับ แรกๆนี่ชิวๆ อืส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 เออดูต่อไปครับฟืดอ่าด่านนี้ง่ายๆครับ เออเออระวัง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 ต้องระวังนิดนึงระวังนิดนึง ข้างหน้าเรามีสมบัติของเรา ยิงปุ้งอ่าสูตรยอดนะเอออุ้ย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 อะไรอะไรหายไปข้างนึงหรอไม่มีนะไม่มีนะ อ่า โอเค ฮึดยิงโอ้ โอเค เรามีปืนใหญ่ไว้แบบ ยิงข้างหน้าฮะว่า มีอะไรกีดขวางเราหรือเปล่าเราก็ยิงไป เฮ้ยนี่เนี่ยเกาะนี้โอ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 ้ปืนหายไปข้าง โอ้แย่แล้วเรามัวแต่เล็งข้างนู้นโอ้ โอ้นี่นี่เกาะอะไรเกาะเห็ดเกาะเห็ดม่วงเหรอ โอ้โห ตรงนี้ไปได้ไหมตรงนี้ไปได้ไหม เห็ดระเบิดเห็ดระเบิด อู้ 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 โอ้ โอ้ ไปครับเกาะต่อไป เกาะแห่งโบลิ่งอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โบลิ่ง โบลิ่งมาโบลิ่งมาอู้อู้โบลิ่งมา หลบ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  เจ้าโบลิ่งหลบไปโอ้โบลิ่งอู้โอ้เอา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  อู้ถอยหลัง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 อุ้ยว้าว โอ้ไม่ โอ้ไม่โอ้ไม่หัวล้านหมดแล้วโอ้ โอ้ หัวล้านหมดแล้วหัวล้านผมหายผมหายผมหาย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้มีเปียโนมีเปียโน มีลูกโบลิ่งโบลิ่งจากที่นู้นมาทางนู้นโอ้ ดนตรีดนตรีคือชีวิตโอ้ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเอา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 โอ้ โหข้างหน้านี้เอาไงครับ คือเราต้องมีส่วนพังแน่นอน ค่อยๆปล่อยไหลครับปล่อยไหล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  ตรงนี้ชนนิดนึงเออชนนิดนึง เออเริ่มไปต่อได้ ไปต่อได้เอ้ยเจอด่านปลาหมึกครับโอ้คราเคนเดอะคราเคนโอ้ เหมาถักเอาเอาจบแล้ว เครื่องยนต์หายครับ โอ้ชิต โอ้มีคลื่นด้วยโอ้ แอก โอ้มีคลื่นมีคลื่นสึนามิมีคลื่นสึนามิ โอ้โอ้อุ้ยเอาไงดีเราเราเราโอ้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 ไม่เรือเราด้วยเรือเราเรือเราเราด้วยเรือเออ ไม่น่าโดดลงเลยอ่ะเอองั้นเราก็เราผ่านไปได้อีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวเราลองสร้างเรืออีกแบบนึงดีกว่าฮะเรามาดูกันว่าผมจะสร้างเรือแบบไหน
A few moments later.
แล้วครับผมเสร็จแล้วครับผมรูปแบบเรือลำที่สองของผมนะฮะนี่ตั้งไว้ฮะเก้าอี้ไว้เผื่อให้เพื่อนมานั่งด้วยนะฮะ วางไว้ปาบนะฮะ ไปไง เฟี้ยวเงาะกระเทาะหน้าแว่นนะฮะเพลโอเอ็นแอปหน้าท่าไหนอันนี้คืออะไรแปะไว้ อึ๊บ นะฮะ โอเค เราไปลุยกันต่อนะฮะในรอบนี้ผมจะไปได้ไกลหรือเปล่าเรามาดูกัน อึ๊บ ไป let's go ตุ๊ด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 ไปเลย รอบนี้ฮะไม่มีองค์มีเอียงแล้วฮะตรงยาวๆว้าวเป็นไงสมดุลรอบนี้สมดุลสมดุล ไป อ๋อ ด่านแรกก็ผ่านไปได้ชิวๆฮะไม่ยากไม่ยากฮะง่ายๆกันเลย เรามาดูว่าด่านที่สองเราจะผ่านกันไปได้หรือเปล่าด่านดอกไม้นะครับ อิชเฮ้ย โอ้ มีต้นไม้อืช อืชอ่าเป็นไงล่ะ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  อืดหลบไปหลบไป เจ้าก้อนหิน อุ้ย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 จุดต่อไปมี อุ้ยมีฟันเฟืองแห่งกาลเวลา ฟันเฟืองแห่งกาลเวลา อ่าฮะอ่าฮะหลบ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  ลองหลบไปให้ได้เยี่ยมยืด สุดยอด very good very good เฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ทำงาน อ่าโอ้ อืมอยาอยาอยา ยังไงอุ้ยด่านนี้เป็นด่านพิซซ่า พิซซ่า มีพิซซ่ามีชีสโอ้มีมีถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังนิดนึงเดินหน้าถอยหลังโอ้มีแพ็กแมนด้วย มีตัวเอเลี่ยนต่างดาวยิงมัน อ้าวชิบหายแล้วโอ้มันยิงเลเซอร์ใส่มันยิงเลเซอร์ใส่โอ้รีบไปรีบไปโอ้มันยิงเลเซอร์ใส่โอ้รีบไปรีบไปโอ้ไม่ละไม่ละไม่นะไม่นะไม่ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้โหโอ้โหเครื่องพังเหรอ โอ้ไม่เครื่องพังเครื่องพังอ้าเครื่องพังอ้า เครื่องพังไม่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 เครื่องพังเครื่องพังอือ
A few moments later.
เอาละครับผมเสร็จแล้วครับผมรถของผมนะรถเหลืออะไรไปดูฮะดูให้มันเป็นรถแล้วกันนะนะ <laughs> นี่ครับผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับรถมีใส่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ที่กันล้อด้วยฮะกันล้อพังอันนี้ปุ่มอะไรครับ เฮ้ยอ๋อ อ๋ออุ้ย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 ปุ่ม ปุ่มยิงปืนปุ่มยิงปืน อ่าโอเค อันนี้นั่งแล้วปุ๊บบังคับไม่ได้ครับตรงนี้ต้องนั่งฝั่งนี้ครับอ่า เต็มตัวฮะเอาเดินทาง let's go ดึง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 เอาทำไมมันดูอ๋อ ข้างหลังครับโอ้ข้างหลังมีเสาบังเสาแบบค้ำอยู่นะไม่เป็นไรครับเบี้ยวๆนิดนึงฮะ เรือก็ เรือไปได้ไหมโอเคเรือไปได้อยู่ฮะ เออนะเสานี่ก็ วางแปลกๆก็เรา ไปเลย go ดูฮะว่าเราจะไปไกลถึงไหนฮะรอบนี้ฮะสร้างรถของเรามาแล้วนะ ฮึบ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 โอ้สบายสบายขนาดแรกสบายสบายใครๆก็ผ่านได้ ออกล่าสมบัติกันเถอะ โอ้มาถึงโดนก่อนเลย โอ้เส้นทางการเวลาเส้นทางการเวลา เออ สวย มาเล่นไหมครับมามาเลนนี้มาเลนนี้ครับ อึดเออนะเราออกข้างออกข้างออกข้างเออนั่นแหละครับ ตรงนี้เป็นไงบ้างครับมุมนี้มุมนี้สวยไหมโอ้โหสวยอยู่สวยอยู่ สวยโลนสวยโลน อ่า ยิงไป โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไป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 อืม โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit นะฮะ เอ้ยเมื่อกี้ก้อนอะไรไม่รู้มองไม่เห็นนะฮะ ฮึบฮึบฮึบน่าจะเป็นลูกเบสบอล ลูกเบสบอล ต่อไปเป็นลูกเบสบอลแน่นอน โอเคเฮ้ยเอ้ยมาแล้ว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 มีฮอทดงฮอทดอกเกิดขึ้นกลางทางครับ เราต้องรีบไปก่อนให้มันเกิดเราต้องรีบไปก่อนให้มันเกิด โอ้พวกฮอทดอกมาแล้วพวกฮอทดอกมาแล้ว ไอ้ยา ออกไปนะ ฮึดเออสวย สวยตน ต่อไปฮะเป็นพื้นที่ ดูหนัง หวังว่าคงจะไม่มีใครแบบว่าโยนป๊อปคอร์นมาใส่เรา รีบไปรีบไปรีบไปสาม หนังสร้างหนังสร้างไม่เสร็จหนังสร้างไม่เสร็จเราไปก่อนหนังยังสร้างไม่เสร็จ เราถือว่าเป็น bug ถือเป็น bug เออนะเอ้ยตัวหนังตัวหนังอุ้ยใครวางตัวหนังไว้บนพื้นเนี่ยโอ้โหดูเรามาก่อนจ้าเออเออโอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ว้าว เอ้ยอะไรอะไรอ๋อหนัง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  โอ้ โอ้โอ้ เรือตีลังกา โอ้ โอ้ โอ้ไม่เรือข้าเรือข้าโอ้เรือเรือไม่ไม่ มันน่าจะเรือเออ เออนึกว่าจะไปถึงปลาหมึกซะอีก โอ้โหเรือ เรือโดด ได้สี่สิบแปดทองครับโอ้โห วันนี้ฮะผมก็สร้างไปสามเรือดูฮะว่า เราไปไกลถึงไหนครับแหมว่ามันก็ไม่ได้อย่างที่หวังนะครับไปไกลที่สุดแมปถ้าเกิดใครมีอะไรแนะนำบอกผมได้นะครับนะว่าอะไรเป็นอะไรสร้างยังไงพี่แนะนำผมได้ครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาก่อนครับเจอกันในโอกาสหน้าผมบ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังจะชวนเพื่อนๆมาเล่นดูฮะว่าจะสนุกหรือเปล่า